สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เมืองดูไบนะคะ พบกันที่ Siri Diary รอบรู้เรื่องดูไบค่ะ วันนี้สิก็จะมาแชร์นะคะ เรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นสำหรับเมืองดูไบและก็กลุ่มคนไทยในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะของ เมืองดูไบซึ่งเป็นคนไทยทำคนไทยนะคะ อันนี้สิขออนุญาตเล่าเบื้องต้นก่อนว่า เรื่องราวพวกนี้มันมีมานานแล้วนะคะ มันมีมานาน หลายยุคหลายสมัยแล้วเข้าใจว่าน่าจะหลายปีดีดักมาแล้วแหละที่เขามีขบวนการแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าไอ้มันเป็นประเด็นในช่วงนี้ก็คือว่า คำโฆษณาสวยหรูที่เขาเขียนไว้ตามเว็บหางาน นวดต่างประเทศ แล้วก็เป็นนวดดูไบเมืองที่เป็นโซนอาหรับเนี่ย ถามว่ามันได้จริงอย่างที่เขาว่าไหมถ้าเกิดว่าเขาลงว่าเป็นสายตรงเป็นสายแบบครึ่งครึ่งกลางๆ เป็นนวดตำอะไรเงี้ยแล้วเขาให้ยอดมาตามโฆษณาว่าคุณจะได้เป็นหลักแสนมันได้จริง ถามว่ามันได้จริงไหมมันได้จริง แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นประเด็นในช่วงนี้ก็คือว่าเมืองเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ธุรกิจไอ้พวกเนี้ยมันก็ยังไม่ได้เปิด 100% เช่นกัน วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าไอ้เรื่องการค้ามนุษย์เนี่ย ที่เมืองดูไบมันน่ากลัวยังไงนะคะ ถ้าใครที่เป็นหมอนวดนะคะ หรือว่าใครก็ตามอยากที่จะมาทำงานที่ดูไบแล้วก็ต้องไปดิ้นรนไปเรียนนวดไปทำอะไรต่างๆนานาเพื่อได้เพราะว่าเห็นประกาศในเว็บเพจต่างๆว่า ร้านสปารับหมอนวดจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะค่าแท็ก 7,000 แฮมค่าแท็ก 8,000 แฮมอะไรก็แล้วแต่ที่เห็นตามโฆษณาตามเว็บเพจที่เขาเป็นหางานนวดสปาต่างประเทศโดยเฉพาะเมืองดูไบหรือว่าเมืองอาหรับนะคะ บอกก่อนว่าทุกที่แทบจะเหมือนกันทั้งหมดนะคะ บางที่เนี่ยบางคนแม่แท็กบางคนหรือว่าคนที่เขาหางานบางคนเนี่ยเขาลงรายละเอียดให้เลยว่าเป็นนวดตำนวดตำในที่นี้ก็คือทำมากกว่านวดนะคะทำมากกว่านวดของสี่เป็นสปาในสปานวดเนี่ยก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งแยกกันนะคะ คนละงานกับคนที่นวดตำนะคะ เป็นคนละสายอาชีพ นวดตำในความหมายของสิริมันก็ไม่ได้ต่างจากผู้หญิงขายบริการนะคะ เพียงแต่ว่าก็จะเป็นการนวดแล้วก็ ทำอย่างนั้นให้กับผู้ชายด้วยนะคะ ที่เมืองนี้ซึ่งจะเป็นการทำแบบลับๆนะคะ ถามว่าที่เมืองนี้มีแบบนี้ด้วยเหรอ เพราะว่ามันเป็นเมืองเคร่งศาสนา มีในทุกที่ค่ะ ทุกที่มีอะไรที่มันเป็นที่ลับเสมอนะคะ บางประกาศก็จะมีแบบลงชัดเจนเลยว่าเป็นสายตรง สายตรงคือการขายบริการนั่นแหละค่ะ มาแล้วก็เป็นสายตรงนะคะ แต่ว่า วันนี้นะคะจิก็จะพูดกันในเวนี้ก็คือไม่ได้พูดในเรื่องของงานนวดค่ะ มันคือการหางานทำงานในคราบหมอนวดเท่านั้น แต่ถามว่าคุณนวดจริงไหมบางคนลูกค้าบุ๊ก1 ชั่วโมงมาถึง 15 นาทีเขาไปแล้ว เพราะว่าเขาเสร็จกิจเขาแล้ว ทีนี้ซีก็อยากจะเล่าอยากจะมาเตือนผู้หญิงไทยทุกคนที่กำลังจะตกเป็นเหยื่อนะคะ บางคนเนี่ยมีครอบครัวมีภาระหนี้สินมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าแค่มาตำ ทำนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆให้แขกเนี่ยก็คงไม่เป็นอะไรไม่ได้เสียหายอะไรเขาเรียกว่าภาษาบ้านสิเขาเรียกว่าชีวิตโสทิมโสทิมในที่นี้คือ ไม่ยี่ระไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็มาก็แค่แบบเอาเป็นว่าได้เงินก็พออะไรเงี้ย แต่คุณรู้ไหมว่าในวันนี้ที่ดูไบสปาไม่ได้เปิดนะคะสปาไม่ได้เปิดทุกที่ 100% ข้อที่1ข้อที่2วีซ่าท่องเที่ยวทำงานไม่ได้นะคะแล้วก็ข้อที่3คนก็ยังระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยในการไปสปานะคะไม่มีใครแบบไปสปาแบบบูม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 แล้วทำให้เศรษฐกิจคุณ ที่คุณจะไปทำเนี่ยมันมีลูกค้าเยอะแยะ สปาที่สิริทำเนี่ยมีแขกเต็มที่สุดก็ไม่ถึง10คนด้วยซ้ำเพราะว่ามันทุกคนยังระมัดระวังตัวในเรื่องของไวรัสอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องเปรียบเทียบกับสปาที่เป็น day spa หรือไม่ได้มาตรฐานแต่เดี๋ยวก่อนเวลาที่มีใครมาชักชวนคุณไปทำงานแล้วก็บอกว่าโอเคเธอจ่ายเท่านี้เท่านี้ เดี๋ยววันทำวีซ่าออกเลยภายใน3วันวีซ่าให้เลยภายใน3วันยังไม่ต้องจ่ายค่าทำสัญญาทำอะไรแค่ 5,000 1,000 สมมตินะแล้วก็เงินก็ไม่มาจ่ายก็ค่อยมาผ่อนจ่ายตอนที่มาทำงานก็คือหักลบกบหนี้ไปตอนที่มาทำงาน หลายคนตัดสินใจมาแล้วก็เชื่อในคำโฆษณาว่ารายได้หลักแสนต่อเดือนนะ ที่จะมาทำงานที่นี่นะก็กะเลยยืมเงินมาเท่าไหร่ไม่รู้ 60,000 70,000 80,000 มาเพื่อไปจ่ายงานจ่ายเงินค่าในหน้านู่นนี่นั่น ปรากฏว่าไอ้วันที่มาถึงก่อนที่จะมาทำสัญญานู่นนี่นั่นไอ้คนที่เขารับคุณเนี่ยเขาจะเป็นพี่น้องกับคุณอุ้ยพี่คะไม่ต้องห่วงนะคะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นน้องช่วยเต็มที่พี่ช่วยเต็มที่ไม่ต้องกลัวแม้กระทั่งคนบ้านเดียวกันคนเป็นญาติกันก็ยังทำกันได้นะตอนนี้ต้องระวังนะคะที่เคยทักว่าเฮ้ยระวังให้ดีมันจะเป็นแค่ตั๋วขาเดียวไม่มันมีทริคกว่านั้นคนที่เขาทำเรื่องวีซ่าให้คุณเนี่ยเขาจะจองตั๋ว2ไปกลับให้คุณเพื่อที่จะง่ายต่อการขอวีซ่านะคะเขาจะทำคุณมาในวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ต้องมีการันตีตั๋วขากลับเพื่อที่จะขอวีซ่าให้วีซ่าผ่าน แต่ทันทีที่คุณมาถึงดูไบปุ๊บเหยียบปุ๊บ เขายกเลิกตั๋วเดินทางคุณทันทีนะคะยกเลิกทันทีแล้วคุณจะไม่มีตั๋วกลับบ้านคุณจะมีแค่ตั๋วขามา นึกภาพก่อน ตอนที่คุณตั้งใจจะมาภาพคุณวาดว่าคุณจะได้ไปทำงานสปาที่เป็นร้านแล้วก็มีความฝันว่าฉันจะเจอ เจ้าชายแขกหรือว่าฉันจะเจอผู้ชายอาหรับที่มีเงินเพราะว่าภาพลักษณ์คนเข้าใจว่าการมาดูไบมีเงินนึกออกไหมเป็นผู้ชายมีเงินเป็นบ้านที่รวยจะต้องไปเจอแขกผู้ชายหล่อๆที่เหมือนในที่เราเห็นใน Facebook ที่มีผู้ชายอาหรับที่หล่อมากๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็หลงเสน่ห์แบบนั้นแล้วก็คิดว่าเรานั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจอเวลาที่ลูกค้ามาเราอาจจะมีลูกค้าตกหลุมรักฉันแล้วก็ฉันอาจจะกลายเป็นเจ้าหญิงนั่นคือภาพที่คุณวาดไว้ในหัวหรืออาจจะเป็นแบบฉันจะต้องได้เงินเดือนเดือนละแสน ส่งกลับบ้านนั่นคือภาพที่คุณคิดไว้แล้วว่าสิ่งที่ฉันจะเจอวาดฝันไว้นี่คือสิ่งที่ฉันจะเจอในอนาคตไปแบบไม่กี่เดือนฉันจะได้แบบกลับมากับสร้างชีวิตใหม่ ตอนที่คุณมาคุณเป็นนางฟ้า เข้าใจนะคะ ก่อนที่คุณจะตกลงล่วงช่วงเจรจาช่วงคุณเป็นนางฟ้า เขาจะ treat คุณเขาจะปฏิบัติกับคุณแบบคุณที่เป็นนางฟ้า เพราะว่าเขาต้องการเงินจากคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบินปุ๊บลงสนามบินปั๊บคุณคือนางทาสแล้วก็เป็นทาสยิ่งกว่าทาสนะคะ เพราะอะไร เพราะทันทีที่คุณเหยียบสนามบินจะมีผู้ชายร่างใหญ่สีดำผิวดำคนดำ ประกบตัวคุณทันที ประกบตัวคุณแล้วพาคุณไปยังห้องลับ ห้องหนึ่งที่เป็นจุดศูนย์รวมของ ผู้หญิงที่จ่ายเงินมาเพื่อเป็นหมอนวดที่ดูไบที่เขาประกาศจากแม่แท็กหลายๆคนที่เป็นเอเจนซี่เขาก็จะมาจับกองรวมกันนะคะจับกองรวมกัน ผู้หญิงที่อวบอึมอันนี้ที่ฉันอ่านเจอที่คนมาแชร์ประสบการณ์ในเพจนะคะผู้หญิงที่อวบอึมนมใหญ่ขาวสวยเด็กหมวยเอ็ก ก็จะโชคดีไปนะทีนี้เกรดของสปาก็จะเป็นร้านจีนนะร้านจีนเนี่ยเกรดเขาตั้งแต่ A B C D A นี่ก็จะเป็นระดับลูกค้าอีกระดับหนึ่ง จนถึง D ก็ไล่ไประดับเป็นระดับนะคะทีนี้ไอเด็กที่เขามาอายุเล็กน้อยอายุน้อยๆสาวอ้ออวบอึมสวยหน้าตาแบบละมุนละไมอะไรเงี้ย หลังจากที่มาอยู่กองรวมกันมันจะมีคนมาเลือกค่ะเหมือนเลือกจากปลาเลือกซื้อปลาอะไรเงี้ย พอเลือกเนี่ยก็จะเป็น จากร้านต่างๆเนี่ยก็จะมีเจ้าของรู้สึกว่าที่ได้ยินมาก็จะเป็น แฝดขาวก็คือไอ้คนจีนที่มันเป็นเจ้าของร้านจีนหลายๆคนอะที่มันจะมีน้องชงน้องชายเป็นเครือข่ายเขาอะมันคือมาเฟียจีนคุณ เขาก็จะมายืนเฝ้าหน้าประตูหน้าตึกนะแล้วก็ต้อนรับแขกแขกในที่นี้คือเจ้าของสปาในที่ต่างๆตามระดับเกรดไปนะก็จะมาคัดเลือกคุณคุณก็จะเหมือนปลาที่อยู่ในคล้องในตลาดนะอยู่ในกระมังในตลาดให้เขามาชี้ว่าเขาจะเอาตัวไหนนะ ไอคนที่เป็นสาวๆอ้อๆนมใหญ่ๆตุ้มๆหน้าตาละมุนละไมน่าจะขายได้ดีอะไรเงี้ยก็จะถูกเลือกไปแต่ไอคนที่อายุสัก40ปีขึ้นไป หน้าตาไม่สวยผอมแห้งไม่น่าจะขายออกคุณจะตกอยู่เกรด C และ D ทันที ทีนี้หรือบางที่ก็ไม่มีร้านลงถ้าไม่มีร้านลงเขาก็แทนที่ตอนที่คุณรับประกาศเขาบอกคุณว่าแค่มาแบบต่ำนะไม่ได้มาแบบสายตรงคือไม่ได้มาตรงอ่ะไม่ได้มาแบบขายตัว แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณไม่มีร้านลงคุณจะไปลงตรงร้านขายตัวทันทีนะทันที ทีนี้ไอ้ภาพที่คุณคิดว่าฉันจะเจอแขกที่เป็นเจ้าชายอาหรับเป็นผู้ชายอาหรับร่ำรวยมีเงิน คุณคะแขกระดับนั้นเขาไม่มาสปานี้แขกระดับนั้นเขาไปสปาในโรงแรม แล้วเขาไม่ได้ หากินผู้หญิงเอเชีย เวลาที่เขาจะซื้อกินน่ะเขาไปซื้อผู้หญิงรัสเซียผู้หญิงฝรั่งซึ่งมีเยอะมากผู้หญิงขายตัวที่เป็นชาวยุโรปที่นี่นะคะแล้วก็เป็นโมเดลทั้งนั้นเลยแล้วก็ผู้ชายอาหรับเขานิยมผู้หญิง ยุโรปซึ่งจ่ายเงินพาเดทอันนั้นเขาจ่ายกันเป็นคืนละ 2,000 3,000 แฮมนะคะแต่คุณต้องเป็นยุโรปไงไม่มีเลยที่ผู้ชายอาหรับเขาจะไปร้านสปาที่เป็นร้านอย่างว่าไม่มีมีก็น้อยแล้วมีก็จะเป็นผู้ชายอาหรับระดับล่าง ที่อาจจะมีเงินนิดหน่อยแต่ไม่ใช่เจ้าชายแล้วก็ไม่ใช่ผู้ดีนะพูดถึงวิธีการรับแขก ทั้งหมดทั้งปวงนั้นสิออกตัวก่อนสิไปอ่านแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะตามที่เขาโพสต์มาเพราะว่าตอนนี้เขากำลังไล่บี้กันที่จะแอนตี้กลุ่มนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าสงสารคนไทยที่ตก เป็นทาสเป็นเหยื่อของกลุ่มนี้นะเพราะว่า โควิดยังไม่ทันหายเลยคุณประกาศในเพจแล้วว่ามันมีงานนวดที่ดูไบฉันทำงานนวดฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะตกงานเมื่อไหร่คุณนึกออกไหม ก็ประกาศมาแล้วก็พากันมาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่มีข่าวคือน้องเขาโดดตึกนะน้องโดดตึกแล้วก็ขาหักแล้วก็ตำรวจมานี่เขาบอกว่าตำรวจเวลาเขาเจอคนพวกนี้เขาไม่ได้ทรีตแบบคุณเป็นเจ้าหญิงนะเขาใช้น้ำ ที่เป็นน้ำในส้วมมาสาดหน้าแล้วก็ตบซ้ายตบขวากระทืบด้วยแล้วก็เอาเข้าคุกอันนี้คือสิ่งที่คุณจะเจอแต่ก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะโดนจับไอ้ด้วยความล่าสุดที่มันมีกระทู้แบบนี้ค่อนข้างเยอะบางคนมาแล้วทนไม่ได้อะพอมาถึงอะต้องเข้าใจว่าพาสปอร์ตคุณโดนยึดไปแล้วนะคุณยึดถูกเขายึดไปแล้วคุณจะไม่มีพาสปอร์ตอยู่กับตัวเองกลับบ้านไม่ได้หนีไม่ได้ ไปไหนก็จะมีคนคุมตลอด24ชั่วโมงคุณจะไม่ได้เป็นอิสระในการไปแล้วคนจะมีคนคุมอยู่หน้าประตูตลอดเวลา แล้ว ทำให้เด็กคนนั้นเขาปีนประตูหนีเพราะว่าเขาไม่อยากอยู่ในสภาวะแบบนี้แล้วบางคนรู้ว่าตัวเองต้องมาขายตัวจริงๆแต่ไม่คิดว่านี่คือนรกแห่งการขายตัวคุณว่าที่เมืองไทยมันขายตัวได้ระดับนี้บางทีคุณอยู่เมืองไทยคุณขายกับเสี่ยหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นอิสระเสรีแต่การที่คุณมาแบบนี้คือคุณเข้ากลุ่มมาเฟียชัดๆนะคะอันนี้ให้เห็นภาพชัดเจนเริ่มทำงานแล้วอ่ะพูดกัน ก็จะมีสายตรงก็คือมาขายตัวนะคะคุณก็จะเข้าใจว่าไม่เป็นไรก็จะเจอผู้ชายอาหรับแต่ว่าคุณจะไม่เจอผู้ชายอาหรับคุณจะเจอผู้ชายอินเดียปากีราคาอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 50 แฮมนะคะ10 ถึง 50 แฮมก็ประมาณสูงสุดก็ประมาณ400 บาทต่อ1ครั้งนะคะต่อ1ครั้งแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเจอแขกซาดิสล่ะ ถ้าไม่มีใครสนใจคุณเอาเป็นว่าเขาต่อทำยังไงก็ได้ให้เขาเสร็จกิจแล้วเท่าที่สิรู้มานะบางคนรับวันละ10กว่าครั้งนะคะแล้วก็เจอแขกทำร้ายกัด คือเข้าใจไหมแขกซาดิสอะกัดนมบ้างกัดอะไรแบบเยอะแยะมากมายแล้วบางครั้งนะถ้าเกิดว่าคุณอะ มีประจำเดือนเขาก็ไม่ให้คุณหยุดนะคุณต้องรับแขกทั้งๆที่คุณมีประจำเดือนคิดจะหนีมาหนีออกมาได้แล้วไอ้คนที่เขาไปตามคุณกลับมาได้เขาจะกระทืบคุณนะต่อหน้าสาธารณชนที่เป็นคนในกลุ่มอะ กระทืบตรงนั้นคุณช้ำเลือดช้ำในอยู่นั่นน่ะเขาก็ยังบังคับให้คุณไปรับแขกนะคะ นี่ก็คือแบบ โดยเท่าที่รู้เลยแล้วก็นอกจากนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดตำรวจลงทุกๆวันในทุกๆจุดอย่าคิดว่ามันซ่อนแล้วมันไม่มีใครรู้ทุกคนรู้หมดนะคะทุกคนรู้หมดแล้วก็เขารู้ว่าเขาจะไปจับที่ไหนเขาถึงได้จับได้ทุกวันนะแล้วถ้าเกิดว่าเขาจับคุณได้ขึ้นมาแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเกิดคุณตรวจเจอโควิดหรือว่าคุณดันไปมี ทำงานแล้วดันติดโควิดแล้วคุณมาวีซ่าท่องเที่ยว ก็โดนค่ะก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะแล้วบางคนนะทำงานแบบใช้หนี้แล้วใช้หนี้นึกดูว่ารับแขกครั้งละ50อ่ะแต่ว่าคุณต้องใช้หนี้ค่าแท็กของเขาอ่ะ 7,000 5,000 8,000 แล้วแต่กี่ครั้งที่คุณจะต้องรับแขกถึงจะจ่ายเงินได้บางคนน่ะแทบไม่มีเงินเหลือกินข้าวเลยเพราะว่าเงินจ่ายค่าแท็กหมดแล้วบางคนน่ะทนไม่ได้ต้องขอให้ที่บ้านเนี่ยส่ง ค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็ค่าแท็กมาจ่ายเขาเพื่อที่จะกลับได้ พอจะส่งแล้วบางทีพบว่าไอคนที่เขาเอาแท็กคุณมาเขาขายคุณแท็กต่อให้กับคนอื่นคุณก็ต้องเป็นหนี้ต่อแล้วคุณต้องทำงานใช้หนี้เขาอะแล้วคุณทำงานใช้หนี้เขาคุณก็ต้องทำงานแบบนั้นนะ แล้วถ้าเกิดคุณมาคุณบอกว่าเอาเป็นว่าฉันมาแค่ตำก็พอแต่บังเอิญว่ามาแล้วมันไม่มีแขกอะเขาก็บังคับให้คุณทำมากกว่าตำแน่นอนอันนี้ก็คือเป็นแบบเคสที่ เราหลายคน อยากพยายามที่จะล้างเรื่องราวพวกนี้ออกไปเพราะว่ามันน่าสงสารเข้าใจว่าแต่ละคนมีความจำเป็นไม่เหมือนกันแต่ละคนอยากจะแบบมาทำงานอะไรแบบนี้เพื่อที่จะได้เงินกลับไปเลี้ยงดูครอบครัวแต่ว่าคุณคะถ้าเกิดคุณมา แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้ไม่มีอิสระตกอยู่ในนรกบนดินที่ไม่ใช่บ้านตัวเองนรกบนดินบ้านเราอย่างน้อย มันก็อาจจะมีช่องทางอะไรบ้างแต่นี่ไม่นรกบนดินบ้านเราคุณติดต่อสถานทูตสถานทูตช่วยได้มากสุดแค่ไหน เพราะว่าคุณมาแบบไหนเราต้องเข้าใจเมื่อเรามาผิดเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่จะมีคนช่วยคุณให้รอดพ้นแบบ 100% อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดสำหรับคนที่อยากจะมาทำงานที่ดูไบแล้วเจอประกาศแบบล่อตาล่อใจว่าร้านสปาร้านนวดมาดามเปิดรับพร้อมบินภายใน3วันอะไรเงี้ย จ่ายค่าทำสัญญา500 1,000แล้วก็บินได้แล้วก็มีรายได้เป็นหลักแสนช่วงนี้คิดให้ดีๆก่อนที่จะมาข้อที่1เพราะไม่ได้มีแขกอย่างที่ว่าข้อที่2มาเนี่ยจากที่คุณคิดว่าคุณมาตำอย่างเฉยๆก็ได้คุณอาจจะได้มาขายด้วยนะคะแล้วข้อที่3เนี่ย มันคือการเอาชีวิตมาทิ้งทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ บอกแล้วว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้ายังยินดีที่จะมาก็ เอาที่สบายใจนะคะวันนี้ก็สิไปแล้วไว้เจอกันที่ซีไดอารี่หรือว่าใครก็ตามดูอยู่ที่ฉันคือไทยเทอราปิสก็เจอกันที่เพจนี้ค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ